สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งมาชวนทำมาม่าผัดซีอิ๊วแบบง่ายๆ เทคนิคเส้นไม่เละ อร่อยล้นเลยค่ะ มาดูเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เส้นมาม่านะคะ มีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ไม่เละเวลาผัด แม่ผึ้งจะใช้มาม่า2ซองค่ะ นำมาแช่น้ำไว้5นาที ไม่ต้องนำไปลวกเหมือนวิธีเดิมๆนะคะ รับรองเลยว่าเหนียวนุ่มอร่อยมาก เวลาผัดเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับเนาะ ใส่ลงไปผัดให้หอมเลย ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่ชอบไม่ว่าจะเป็นหมูไก่กุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลย เนื้อสัตว์ผัดกับกระเทียมเจียวแล้วหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ซอสปรุงรสแม่ผึ้งจะเตรียมใส่ถ้วยไว้จะมีซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปผัดกับเนื้อสัตว์เล็กน้อยนะคะ ให้มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อม หรือใครจะใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปด้วยก็ได้นะคะ ตามด้วยไข่ 2 ฟองเลยค่ะ จุกๆ น่าทานมาก ผัดไข่กับเนื้อสัตว์ให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะใส่ผักคะน้าแล้วก็แครอท ใครจะใส่ผักอื่นๆตามชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้ง กะหล่ำปี ตอนนี้นะคะเราสามารถใช้ไฟแรงๆ ผัดจนผักเริ่มสลดค่ะ แล้วก็นำเส้นมาม่าที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ ลงไปใส่ได้เลย นี่ค่ะเส้นนะคะ เหนียวนุ่ม ไม่เละแล้วก็ดูน่าทานมากๆ ปกติเราก็จะนำเส้นไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็นำมาผัดจะทำให้เส้นสุกเกินไปแล้วก็เละได้ง่าย ทุกท่านลองนำเคล็ดลับง่ายๆนี้ไปใช้ดูนะคะ ใส่ซอสปรุงรสที่เหลือทั้งหมดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่าทาน นี่ค่ะ แค่ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เส้นมาม่าเหนียวนุ่ม แล้วก็ไม่เละนะคะ ดูน่าทานมากๆ ส่วนผักก็เขียวสดเลยค่ะทุกคน เมื่อใส่ซีอิ๊วดำลงไปก็ทำให้ดูสีน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้มข้นแบบนี้เลย เมนูนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนมาม่าธรรมดาให้อร่อยไม่ธรรมดาเลย เสร็จเรียบร้อยหอมน่าทานที่สุด สามารถจัดลงจานเสิร์ฟได้เลยนะ หอมมาก น่าทานมากๆ เมนูนี้ทำง่ายด้วยนะคะ ใครๆก็สามารถทำตามสูตรแม่ผึ้งได้เลย มาค่ะ ทุกคนมาชิมความอร่อยด้วยกัน มาม่าผัดซีอิ๊วแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง ถ้าชอบการทำอาหารง่ายๆนะคะ มากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครัวแม่ผึ้ง รับชมเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆมากมายเลยค่ะ